เลเวล 2,500 ก็คือเต็ม max เลยนะครับ อัปเดตล่าสุด โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ที่ส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับที่หลุดจาก Twitter เหมือนเดิมนะครับก็คือ เลเวลเนี่ยก็จะไป 2,500 แล้วนะครับผมสำหรับเลเวลตันนะจากปกติเนี่ย 2,450 เนาะก็เพิ่มมาอีก 50 เลเวลนั่นเองนะครับจะเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะอัปเดตข่าวสารให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับมาก่อนจะไปดูทางด้านของเลเวลตันเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับดูซิว่า จะได้ผลดีหรือผลเกลือนะครับมารุ้นกันดีกว่านะครับใครที่มีสูตรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยหน่อยละกันนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับได้เกลือมาเต็มๆครับสำหรับผลหนามนะครับผมวางไปเลยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเช็คผลเกิด ผลขายก่อนนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยมีผลมังกรนะที่มาขายนะครับแต่วันนี้เนี่ยเอ้ยยังมีอยู่นี่ครับ นะครับตอนนี้พี่อัดคลิป ประมาณบ่ายหนึ่งครับบ่ายหนึ่งนี่ครับใครอยากซื้อรีบมาซื้อได้เลยนะครับนี่ครับ3.5 ล้านนะใช้เงินเบรีซื้อได้เลยนะครับผมนี่ครับเป็นผลมังกรตึงๆครับนะครับเป็นผลมังกรตึงๆใครอยากได้นะครับก็คือสามารถใช้เงินเบรีซื้อได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อการเสียเวลาเนาะสำหรับข่าวที่หลุดออกมานะครับว่ามีจริงหรือเปล่ามาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากซื้อไก่ตันราคาถูกๆนะครับหรือว่าใครเป็นสายฟรีก็มีกิจกรรมแจกโค้ดเครดิตฟรีหรือว่าไก่ตันเผา V4 ฟรีก็มีนะครับในเว็บเลสช็อปลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจไก่ตัน9บาทตอนนี้หมดไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับบอกเลยว่าหมดไวมากๆนะครับ9บาทได้รหัสเลยนะไม่ใช่อะไรนะครับ9บาทได้รหัสเลยแล้วก็จะมี19บาท29บาทบอกเลยว่าโคตรถูกทุกช่องทุกอันนะครับก็คือการันตีได้รหัสทุกอันนะครับผมนี่ครับไม่ว่าจะเป็นดาบคู่โอเด้งบนเสือในกล่องโมจิตื่นครบทุก skill หรือว่าจะเป็นไก่ตันเผา V4 tier 1 tier 10 มีหมดครับใครอยากได้รีบเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าเว็บนี้มีครบทุก ID นะครับแล้วก็ไม่มีเกลือนะซื้อปุ๊บได้รหัสทันทีครับผมนะครับสุ่มของแค่ในตัวเท่านั้นแล้วก็จะมีไก่เบสบอลกันด้วยนะครับใครที่ต้องการนะครับลิงก์เว็บเลสช็อปเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับที่หลุดออกมานะครับผมจากทวิตช่องนี้นี่ครับนี่ชื่อตามนี้เลยนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมเขาอัพวิดีโอล่าสุดขึ้นมานะครับเดี๋ยวพี่จะแปลภาษาให้ดูว่าเขาเขียนว่าอะไรนะเขาบอกว่าลืมเอาล่มมาเพราะฝนตกพี่ลืมบอกไปเลยว่านะครับในวิดีโอเนี่ยมีฝนตกด้วยนะครับอัปเดตหน้าอัปเดตต่อไปเนี่ยอาจจะมี ยังไงอ่ะฤดูกาลฝนตกมาด้วยนะครับนี่ครับมีฝนตกมาแบบนี้เลยบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรอลังการนะครับแล้วก็สังเกตที่เลเวลครับเลเวลตันเลยนะเลเวล 2,500 นะครับเลเวลตันใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเลเวล 2,500 ก็คือเต็ม max เลยนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับแต่ว่าเองดูเดมีผลใหม่มาด้วยนะครับนี่ครับแต่พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงหรือเปล่านะเป็นหมัดไม่ใช่ผลเป็นหมัดใหม่นะครับนี่ครับเป็นหมัดสีแดงนะเองสังเกตด้านล่างดีๆนะครับเป็นหมัดสีแดงแบบนี้เฮ้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นอัปเดตใหม่ก็ได้นะครับผมพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่ว่า เลเวล 2,500 เนี่ยพี่ว่ามาแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนต้องรอดูนะครับนี่ครับแล้วก็หมัดใหม่โอ้โหอย่างเท่นะครับนี่ครับหมัดใหม่ข้างล่างนะครับเห็นไหมก็จะเป็นหมัดใหม่ที่หลุดออกมานะแต่ตอนนี้ก็คือแอดมินยังไม่อัปเดตใน YouTube นะครับต้องรออัปเดตใน YouTube นั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่หลุดออกมาเนาะก็จะมีทางด้านของหมัดใหม่นะครับที่ไม่เปิดเผย skill นะครับผมที่ไม่เปิดเผย skill เขาเซ็นเซอร์ไว้นะครับเห็นไหมนะครับแต่ว่าที่เปิดเผยก็จะเป็นเลเวล 2,500 นะเลเวล 2,500 จากปกติ 2,450 เนาะตอนนี้มาเป็น 2,500 แล้วนะครับก็ไม่แน่นะครับเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีในการอัปเดต20 ก็เป็นไปได้นะครับนี่ครับพี่ว่ามาแน่นอนนะครับบอกเลยว่ามาแน่นอนก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมาตอนไหนนั่นเองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็ลาตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ